ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาให้ทุกท่านได้ชมกับโฉมปืนที่อวกาศล้ำยุคล้ำสมัยหน่อยหนึ่งนะครับผมตัวนี้เองก็เป็นแบรนด์ของ Kriss Vector นะครับ Kriss Vector เองนะครับ ผลิตออกมาสู่ตลาดเมื่อปี สองพันเจ็ด นะครับ ผลิตออกมาครั้งแรกก็คือขนาดกระสุนจุดสี่ห้าก็คือตัวนี้เลยนะครับผม ออกแบบมาเป็นทรง เอส เอ็ม จี นะครับ การออกแบบของขนาดกระสุนจุดสี่ห้าก็เพื่อตอบโจทย์ให้เจ้าหน้าที่ได้ใช้ปฏิบัติการทำงานของหน่วยต่างๆนะครับ ที่เขาเลือกใช้ Kriss Vector เป็นปืนประจำการนะครับ ขนาดกระสุนจุดสี่ห้าก็ทำให้มีอำนาจการหยุดยั้งทะลุทะลวงได้สูงนะครับ ความพิเศษของ Kriss Vector ระบบของเขานะครับ เป็นระบบ Reboback Bara Vector นะครับ ระบบกลไกนะครับ มีความแปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเรายิงนะครับ ลูกเลื่อนจะถอยลงในแนวดิ่งทำให้ระนาบอยู่กับที่มีความนุ่มนวลมีความนิ่มค่อนข้างสูงนะครับสำหรับปืน เอส เอ็ม จี นะครับ ตัว Kriss เองนะครับผมในปัจจุบันนะครับ ก็ได้สู่ตลาดเมืองไทยค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็มีความนิยมกันนะครับ Kriss เองก็พัฒนางานมาเรื่อยๆนะครับ ต่อมาในปี สองพันสิบห้า Kriss Vector เองก็ได้ผลิตขนาด เก้า มม จนมาถึงปัจจุบันนะครับผม ตัวขนาด เก้า ก็ใช้แมกกาซีนร่วมกันกับแบรนด์ Glock คือรุ่น Glock สิบเจ็ด นะครับ ก็ใช้แมกกาซีนของเขาได้เลยนะครับผม ความแปลกอีกหนึ่งอย่างนะครับผม ตัวปุ่มปลดแมกกาซีนนะครับ ของเขาก็จะอยู่ด้านหน้านะครับผม ปุ่มปลดแมกกาซีนก็อยู่ด้านหน้าทำให้หลายๆท่านแปลกหูแปลกตานิดนึงนะครับ ตัวของ Kriss Vector เองนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าหาแม็กอะไหล่ได้ง่ายนะคะผมก็คือใช้ร่วมกับ Glock ได้เลยนะครับ ติดอุปกรณ์เสริมแต่งนะมาได้ครบนะครับ ตัวค้างโบ๊ะตัวปลดโบ๊ะนะครับ ก็คือมีมาให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนระบบนะครับ ระบบการทำงานของ Kriss Vector ตัวนี้เป็นระบบ safety ซ้ายขวานะครับ เป็นระบบ safety ซ้ายขวาเลยครับ ส่วนศูนย์หน้าและก็ศูนย์หลังที่ติดตั้งมานะครับ ตัวนี้ก็เป็นศูนย์แบบพับได้นะครับผมก็คือตอบโจทย์ในการใช้งานนะครับ Kriss Vector เองตัวนี้ติดตั้งอุปกรณ์เสริมแต่งอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือพันท้ายเป็นพันท้ายยืดหดใส่แกนมาเรียบร้อยนะครับ เป็นพันท้ายทรง เอ อาร์ นะครับ หรือหลายๆท่านอาจจะเลือกใช้พันท้ายแบบยืดหดที่สามารถพับด้านข้างได้ก็สามารถติดตั้งได้เช่นเดียวกันนะครับผม ตัว Kriss Vector เองนะครับ มีความยาวลำกล้องอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ น้ำหนักโดยรวมของตัวปืนนะครับผม โดยยังไม่ติดตั้งอุปกรณ์ใดๆนะครับ อยู่ที่ สองจุดเจ็ด กิโลกรัมนะครับ Kriss Vector เองนะครับผม ออกแบบมาให้หลายๆท่านได้คุ้นหน้าคุ้นตาสู่ตลาดบ้านเรานะครับ เป็นที่นิยมในผู้สะสมนะครับ จนถึงปัจจุบันเลยนะครับ Kriss เองก็ออกแบบมา นานพอสมควรแต่ก็ยังเป็นความต้องการของตลาดนะครับ จนทำให้หลายๆท่านที่ชอบสะสมนะครับผมที่เป็นปืนทรง เอส เอ็ม จี นะครับ ก็เลือกใช้แบรนด์ Kriss เอาไว้เป็นของคู่กายอีกหนึ่งอันนะครับ